อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูเช่นเดิมเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการวัดและเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดนะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะข้อที่1เลย นักเรียนสามารถชั่งและอ่านน้ำหนักจากเครื่องชั่งสปริงเป็นขีด นักเรียนสามารถเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดและบอกได้ว่าหนักกว่ากันหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้นะคะคุณครูก็จะขอทบทวนนะคะ การชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนัก1กิโลกรัมมากกว่า1กิโลกรัมและก็น้อยกว่า1กิโลกรัมนะคะยังจำได้ไหมเอ่ยให้เราเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ที่สิ่งของมีน้ำหนัก1กิโลกรัมนะคะ ข้อที่1ถ้าสิ่งของนั้นมีน้ำหนัก1กิโลกรัมนะคะ เข็มจะต้องชี้ที่ตัวเลขอะไรเอ่ยเข็มจะต้องชี้ที่ตัวเลข1นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อไหนเอ่ย กล้วยนั่นเองนะคะ ข้อที่2นะคะ ให้เราขีดถูกในสี่เหลี่ยมที่สิ่งของมีน้ำหนักมากกว่า1กิโลกรัมถ้าสิ่งของจะมีน้ำหนักมากกว่า1กิโลกรัม แสดงว่าเข็มชี้น้ำหนัก อยู่ก่อนตัวเลข1หรืออยู่หลังตัวเลข1เอ่ยอยู่หลังตัวเลข1นะคะ จึงจะมีน้ำหนักมากกว่า1กิโลกรัม ดังนั้นข้อไหนเอ่ย ข้อนี้นี่เองนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะนักเรียน ให้เรา เขียนเครื่องหมายถูกในสี่เหลี่ยมที่สิ่งของมีน้ำหนักน้อยกว่า1กิโลกรัมนะคะ ถ้าน้อยกว่า1กิโลกรัม เข็มชี้น้ำหนักอยู่ก่อนตัวเลข1หรือหลังตัวเลข1เอ่ยอยู่ ก่อนตัวเลข1นั่นเอง ดังนั้นภาพไหนคะ ภาพไหนเอ่ย ภาพไหนคะนักเรียน ภาพที่1นะคะ ภาพที่1นั่นเองนะคะ แล้วถ้าเข็มชี้น้ำหนักไม่ตรงกับตัวเลขที่แสดงน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ เราจะอ่านน้ำหนักได้อย่างไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เรามาดูการอ่านน้ำหนักนะคะ ถ้าเข็ม ไม่ได้ชี้ตรงตัวเลขนะคะ เราจะสามารถอ่านน้ำหนักเป็นขีดนั่นเองนะคะ นักเรียน ทีนี้นะคะนักเรียน คุณครูจะให้เราดูรูปแรกนะคะ รูปแรกนะคะนักเรียน ก่อนที่เราจะชั่งคุณครูชั่งอะไรคะ ชั่งวุ้นเส้นใช่ไหมคะ แล้วก่อนที่คุณครูจะชั่งเนี่ย ก่อนนำสิ่งของวางบนเครื่องชั่งสปริงเข็มจะต้องชี้ที่ตัวเลขอะไรเอ่ยชี้ที่ตัวเลข0ก่อนเสมอนะคะ เมื่อคุณครูนำวุ้นเส้นนะคะมาวางบนเครื่องชั่งสปริงนะคะทีนี้นะคะเครื่องชั่งสปริงเข็มชี้ที่ตัวเลข1นะคะดังนั้นวุ้นเส้นก็จะหนัก1กิโลกรัมนะคะ1กิโลกรัมถ้าเรานับ เป็นขีดนะคะจากตัวเลข0นะคะนักเรียนลองสังเกตสิคะว่า จากระหว่างตัวเลข0กับตัวเลข1นะคะ ว่า มันมีทั้งหมดกี่ขีดนะคะนักเรียนเรามานับพร้อมๆกันนะคะนักเรียน ระหว่างตัวเลข0ไปตัวเลข1นะคะมีกี่ขีด1 2 3 4 5 6 7 8 9มีทั้งหมด10ขีดนะคะ เมื่อถึง10ขีดนะคะเข็มจะชี้ที่ตัวเลขอะไรเอ่ย เข็มจะชี้ที่ตัวเลข1นะคะดังนั้นเราจะอ่านน้ำหนัก ได้เป็นกี่กิโลกรัมคะ1กิโลกรัมนั่นเองนะคะนักเรียนดังนั้นนะคะ1กิโลกรัมจะเท่ากับกี่ขีดเอ่ย จะเท่ากับ10ขีดนั่นเองนะคะนักเรียนทีนี้นะคะเรามาดูนะคะว่า มะเขือเทศนะคะ มีน้ำหนักเท่ากับกี่ขีดนะคะ คุณครูก็ได้ชั่งไปแล้วได้ชั่งมะเขือเทศนะคะมีน้ำหนักกี่ขีดเอ่ยเราก็จะนับถัดจาก0นะคะ1แสดงว่ามะเขือเทศหนัก1ขีดนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูภาพต่อไปนะคะนักเรียน ภาพต่อไปนะคะก็คือมะเขือใช่ไหมคะ มะเขือมีน้ำหนักเท่ากับกี่ขีดเอ่ย มะเขือมีน้ำหนักเท่ากับกี่ขีดคะเราก็จะมานับนะคะว่าจาก0ไปที่เข็มชี้นะคะได้เท่ากับกี่ขีดนะคะนักเรียน1 2 3 4 5ดังนั้นมะเขือยาวนะคะหนัก5ขีดนั่นเองนะคะเรามาดูต่อไปนะคะต่อไปเป็นแตงกวานะคะนักเรียนแตงกวามีน้ำหนักเท่ากับกี่ขีดเอ่ยเราก็จะนับจาก0ไปที่เข็มชี้นะคะว่าได้เท่ากับกี่ขีดเรามานับพร้อมๆกันนะคะนักเรียน1 2 3 4 5 6 7 8 9 ขีดดังนั้นนะคะแตงกวาหนัก 9 ขีดนั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้นะคะนอกจากเราอ่านน้ำหนักเป็นขีดแล้วนะคะเราสามารถที่จะบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดนะคะ โดยเราเปลี่ยนสิ่งของบนเครื่องชั่งให้มีน้ำหนักมากกว่า1กิโลกรัม โดยเปลี่ยนสิ่งของที่มีน้ำหนักมากกว่า1กิโลกรัมนะคะอย่างเช่นนะคะปลาหนัก เท่าไหร่คะ ปลาหนัก11ขีดใช่ไหมคะซึ่ง11ขีดมันก็คือ10บวกด้วย1ใช่ไหมคะ10ขีดจำได้ไหมคะเมื่อกี้10ขีดเท่ากับกี่กิโลกรัม10ขีดเท่ากับ1กิโลกรัมดังนั้นนะคะปลาหนัก11ขีดหรือ1กิโลกรัม1ขีดนั่นเองนะคะหรือเราสามารถ อ่านเป็นกิโลกรัมก่อน โดย เข็มนะคะชี้เลยเลข1ไป1ขีด แสดงว่าได้1กิโลกรัมกับ1ขีดนั่นเองนะคะต่อไปนะคะเป็นปูนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าปูเนี่ยเป็นสัตว์อะไรเอ่ยเป็นสัตว์น้ำใช่ไหมคะชนิดหนึ่งที่มีกระดองเป็นเปลือกแข็งหุ้มลำตัวมีหลายชนิดเลยใช่ไหมคะอย่างเช่นปูทะเลปูจักจั่นปูนาปูแซม ปูม้าปูม้าลายปูราชินีปูลมปูผาปูดอยปูก้ามดาบปูใบปูแมงมุมโอ้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาอ่านน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและ ก็ขีดนะคะของปูนะคะเราจะเห็นได้ว่าเข็มชี้น้ำหนักที่ ตัวเลข เข็มชี้น้ำหนักที่ตรงนี้ซึ่งเท่ากับกี่ขีดเอ่ย เข็มชี้ที่10เข็มชี้ตรงเลข1เท่ากับกี่ขีดเอ่ยนักเรียนเข็มชี้ที่เลข1เท่ากับ10ขีดใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะนับต่อ10 11 12 13 14 15ขีดนั่นเองเท่ากับ15ขีดใช่ไหมคะหรือ เข็มชี้เลยเลข1ได้1กิโลกรัมเลยไป5ขีด1 2 3 4 5เราก็จะได้อีก5ขีดดังนั้น ปูหนัก15ขีดหรือ1กิโลกรัม10ขีดนั่น1กิโลกรัม5ขีดนั่นเองนะคะเพราะว่า15มันก็คือ10บวกด้วย5ใช่ไหมคะซึ่ง10ขีดมันคือ1กิโลกรัมนะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็น1กิโลกรัม5ขีดนั่นเองนะคะ เรามาดูต่อไปนะคะนักเรียน มาดูต่อไปนะคะอ่านน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดของส้มโอกับอะไรเอ่ยกับแตงโมนั่นเองนะคะ แตงโมหนักเท่าไหร่เอ่ย แตงโมหนักกี่ขีดคะ19ขีดนะคะ แตงโมหนัก19ขีดเข็มชี้ถ้าชี้ที่เลข1ก็คือ10ขีดเราก็จะนับต่อเลยเราก็จะได้19 19ขีดนะคะนักเรียน ดังนั้นนะคะก็จะได้เป็นกี่กิโลกรัมกี่ขีด เข็มชี้เลข1ปะเลยเลข1ไป9ขีดดังนั้นเราก็จะได้เป็น1กิโลกรัม9ขีดนั่นเองนะคะเรามาดูแตงโมนะคะนักเรียนแตงโมหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดหรือหนักกี่ขีดคะแตงโมชี้ที่เลข2นะคะหรือเท่ากับกี่ขีดเอ่ย แตงโมชี้ที่เลข1เท่ากับ10ขีดใช่ไหมคะ10ขีดชี้ที่เลข2ก็จะเท่ากับระหว่างตัวเลข0ไป1จะมี10ขีด1ไป2ก็จะมี10ขีดเหมือนกันดังนั้นนะคะแตงโมก็จะหนักเท่าไหร่คะ20ขีดนะคะหรือกี่กิโลกรัมเอ่ย หรือ2กิโลกรัมนั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้ต่อไปนะคะนักเรียนเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัดตามน้ำหนักที่กำหนดนะคะน้ำหนัก ของข้าวโพดข้อที่1เลยข้าวโพดหนัก6ขีด6ขีด อยู่ตรงไหนคะเข็มจะต้องชี้ตรงไหนเอ่ย6ขีดเราก็จะต้องนับจาก0ไป6ขีดนะคะ1 2 3 4 5 6ดังนั้นจะต้องชี้ที่ ขีดตรงนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่2ปลาหนัก9ขีดเราก็จะต้องนับจาก0นะคะไปอีก9ขีดนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ขีดอยู่ตรงนี้แสดงว่าเข็มจะต้องชี้ตรงขีดตรงนี้นี่เองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาดูข้อที่3นะคะไก่หนัก16ขีดหรือ1กิโลกรัม6ขีดนะคะถ้า1กิโลกรัมเข็มจะต้องชี้ตรงนี้ใช่ไหมคะทีนี้1กิโลกรัม6ขีดแสดงว่าเลย1กิโลกรัมไปอีกกี่ขีดคะนักเรียน เลย1กิโลกรัมไปอีก6ขีดดังนั้นเราก็จะต้องนับต่อจาก1ไปอีก6ขีด1 2 3 4 5 6อยู่ตรงนี้แสดงว่าเข็มจะต้องชี้ ตรงนี้นี่เองนะคะต่อไปข้อที่4นะคะฟักเขียวหนัก14ขีดหรือ1กิโลกรัม4ขีดค่ะนักเรียน เข็มชี้ที่ตัวเลขเข็มชี้ที่ตรงไหนเอ่ย14ขีดหรือนักเรียนจะนับจาก0ไปอีก14ขีดนะคะ ซึ่ง1กิโลกรัม4ขีดนะคะเลยเลข1ไปอีกกี่ขีดคะถึงจะเท่ากับ1กิโลกรัม4ขีดเลยไป4ขีดนะคะ 1 2 3 4ตรงนี้นี่เองนะคะ คือเข็มชี้ที่ตรงนี้ก็คือ1กิโลกรัม4ขีดหรือ14ขีดนั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้นะคะ เราจะมาดูการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะนักเรียนมีปูมีกุ้งมีหมึกนะคะเราจะมาเปรียบเทียบน้ำหนักของทั้ง3อย่างนี้นะคะนักเรียนซึ่งปูหนักเท่าไหร่คะหนัก15ขีดกุ้งหนัก7ขีดหมึกหนัก9ขีด ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบน้ำหนักของปูกับกุ้งก่อน ปูกับกุ้งปูกับกุ้งนะคะ ปูกับกุ้งปูหนักเป็นยังไงคะกับกุ้ง ปูหนักกว่าหรือเบากว่ากุ้งเอ่ยปูเบากว่า กุ้งนะคะเบากว่ากี่กิโลกรัมนะคะเราก็จะนำน้ำหนักของทั้งสองอย่างมา ลบกันนั่นเองนั่นก็คือ15ลบด้วย 7เท่ากับเท่าไหร่คะ15ลบด้วย7เท่ากับ 8นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะปูหนักกว่ากุ้ง8ขีดนะคะกุ้งกับหมึก กุ้งกับหมึกกุ้งเป็นยังไงคะหนักกว่าหรือเบากว่าหมึก กุ้งเบากว่า หมึกนะคะเบากว่ากี่กิโลกรัมเราก็จะนำน้ำหนักมาลบกันนะคะนักเรียนเราก็จะนำน้ำหนักมาลบกันก็คือ9ลบด้วย7นะคะ9ลบด้วย7จะได้เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ2ขีดนั่นเองนะคะต่อไปนะคะหมึกเป็นยังไงคะหมึกกับกุ้งหมึกหนักกว่าหรือเบากว่ากุ้ง หมึก หนักกว่านะคะหนักกว่าอยู่เท่าไหร่เอ่ยหนักกว่าอยู่ เราก็จะนำน้ำหนักมาลบกันนะคะ9ลบด้วย7เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆเท่ากับ2เหมือนกันนะคะดังนั้นหมึกหนักกว่ากุ้ง2ขีดนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราจะไปดูต่อนะคะนักเรียนน้ำหนักของสิ่งของและเติมคำตอบนะคะมะม่วงหนักเท่าไหร่เอ่ย หนักกี่ขีดคะ1 2 3 4 5 6หนัก7ขีดนั่นเองส่วนทับทิมหนักกี่ขีดเอ่ยหนักกี่ขีดหนักกี่ขีดคะ ถ้าชี้ตรงเลข1คือ10ดังนั้น11 12 13 14ขีดนั่นเองนะคะต่อไปชมพู่หนัก1 2 3 4ชมพู่หนัก5ขีดนั่นเองนะคะทีนี้จาก บัตรภาพตรงนี้นะคะนักเรียนเราจะมาตอบคำถามนะคะนักเรียน เราจะมาเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกนะคะเขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ผิดนะคะนักเรียนจากน้ำหนักที่เราได้อ่านแล้วก็เติมคำตอบเมื่อกี้นะคะข้อที่1นะคะนักเรียนมะม่วงเบากว่าทับทิม7ขีดมะม่วงเบากว่าทับทิม7ขีดจริงไหมคะนักเรียน จริงไหมเอ่ยมะม่วงเบากว่านะคะ มะม่วงเบากว่าทับทิมอยู่7ขีดเราจะรู้ว่ามะม่วงเบากว่าอยู่7ขีดได้โดยการนำน้ำหนักมาลบกันนะคะ14ลบด้วย7ได้อะไรเอ่ย ได้เท่ากับ7นะคะดังนั้นนะคะมะม่วงก็จะเบากว่าทับทิมอยู่7ขีดนะคะดังนั้นถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะข้อที่2นะคะนักเรียนมะม่วงหนักเท่ากับชมพู่นะคะมะม่วงกับชมพู่หนักเท่ากันไหมเอ่ย หนักเท่ากันไหมคะ หนักไม่เท่ากันนะคะดังนั้นนะคะถูกไหมคะ ผิดนั่นเองนะคะข้อที่3นะคะชมพู่เบากว่าทับทิม9ขีดนะคะนักเรียนชมพู่เบากว่าทับทิมไหมคะ ชมพู่เบากว่านะคะเพราะว่าชมพู่มีน้ำหนักน้อยกว่านะคะเอ๊ะแล้วจะเบากว่า9ขีดเราหาได้ยังไงเอ่ยเราก็จะนำน้ำหนักมาลบกันใช่ไหมคะ14ลบด้วย5ได้อะไรเอ่ย ได้เท่ากับ9นะคะดังนั้นเบากว่าทับทิม9ขีดถูกไหมคะ ถูกต้องนั่นเองนะคะเราไปดูข้อต่อไปนะคะนักเรียนข้อต่อไปข้อที่4นะคะทับทิมหนักกว่ามะม่วง7ขีดนะคะทับทิม หนักกว่ามะม่วง7ขีดถูกไหมเอ่ย ถูกต้องนะคะ มะม่วงเบากว่าชมพู่2ขีด มะม่วงเบากว่าชมพู่2ขีดถูกไหมเอ่ย เบากว่าไหมคะมะม่วงเบากว่าไหมคะ มะม่วงมีน้ำหนักมากกว่าแสดงว่ามะม่วง หนักกว่านะคะมะม่วงหนักกว่าไม่ได้เบากว่านะคะดังนั้นถูกไหมคะข้อนี้ ถูกไหมเอ่ย ผิดนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่6ชมพู่หนักกว่าทับทิม9ขีด ชมพู่หนักกว่าทับทิม9ขีดไหมเอ่ยชมพู่หนักกว่าไหมคะชมพู่มีน้ำหนักน้อยกว่านะคะดังนั้นชมพู่หนักกว่าหรือเบากว่าเอ่ยชมพู่ไม่ได้หนักกว่านะคะชมพู่เบากว่า เบากว่านะคะดังนั้นในข้อนี้ถูกหรือผิดคะนักเรียน ผิดนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะไปดูต่อนะคะนักเรียน เติมคำตอบนะคะโดยคุณครูให้ขนมปังหนักเท่าไหร่เอ่ย ขนมปัง หนัก4ขีดนะคะ เค้กกับกล่องขนมปังเค้กกับขนมปังอะไรหนักกว่าคะ เค้กกับขนมปังอะไรหนักกว่าเค้กหนักกว่าใช่ไหมคะ ถ้าสิ่งใดหนักกว่าแสดงว่า ถ้านำสิ่งนั้นไปชั่งเข็มชี้จะชี้ที่ตัวเลขมากกว่า มากกว่า4หรือน้อยกว่า4เอ่ย มากกว่า4นะคะดังนั้นเราจะหาคำตอบของน้ำหนักของเค้กได้ยังไงเอ่ยหาได้โดยนำไปบวกนั่นเองนั่นก็คือ4บวกด้วย7 4บวกด้วย7เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับ 11นะคะดังนั้นนะคะเค้กก็จะหนัก11ขีดนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะนักเรียน คุกกี้นะคะคุกกี้จะเบากว่าเค้ก5ขีดนะคะ คุกกี้เบากว่าเค้ก5ขีดค่ะนักเรียน ดังนั้นนะคะคุกกี้หนักกี่ขีดเอ่ยคุกกี้หนักกี่ขีดคะนักเรียนหน่วยตรงนี้เป็นขีดนะคะคุกกี้หนักกี่ขีดคะ คุกกี้เบากว่าเค้ก5ขีดใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะหาคำตอบนะคะได้ยังไงเอ่ยหาคำตอบโดยนำน้ำหนักของ เค้กก็คือเท่าไหร่คะเมื่อกี้เค้ก11นะคะไปลบกับ5นะคะ เพราะว่าเบากว่านะคะ11ลบด้วย5เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ6นั่นเองดังนั้นนะคะคุกกี้ก็จะหนัก6ขีดนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะอะไรหนักที่สุดอะไรเบาที่สุดเอ่ย เมื่อกี้ขนมปังหนักกี่ขีดคะขนมปังหนัก ขนมปังหนัก4ขีดใช่ไหมคะ หนัก4ขีดส่วนเค้กหนักกี่ขีดคะนักเรียนเค้กหนัก11ขีดใช่ไหมคะ เค้กหนัก11ขีดส่วน คุกกี้หนักกี่ขีด คุกกี้หนัก6ขีด คุกกี้หนัก6ขีดนะคะดังนั้นอะไรหนักที่สุดเอ่ย น้ำหนักมากที่สุดก็คือเค้กนั่นเองนะคะอะไรเบาที่สุดเอ่ย ขนมปังนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะนักเรียน ซึ่งการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะเรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันก่อนนะคะนักเรียนน้ำหนักนะคะ1กิโลกรัมนะคะจะเท่ากับน้ำหนัก10ขีดนะคะการบอกน้ำหนักของสิ่งของต่างๆนะคะเราอาจบอกเป็นขีดหรือเป็นกิโลกรัมนะคะการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งนะคะเป็นการบอกว่าสิ่งใดหนักเท่ากันหนักกว่ากันหรือเบากว่ากันอยู่เท่าไหร่อาจมีหน่วยเป็น ขีดนั่นเองซึ่งเราจะรู้ว่าหนักกว่ากันหรือเบากว่ากันอยู่เท่าไหร่นะคะเราใช้วิธีการอะไรคะ เราก็จะใช้วิธีการลบนะคะมาช่วยในการหา คำตอบนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องของการ วัดและบอกการบอกน้ำหนักเป็นขีดแล้วก็เปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดนะคะคุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะมาเจอกันในคาบ หน้าก็คือสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะเราจะปิดเทอมกันแล้วนะ สำหรับวันนี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์